ไปดูความรู้สึกของเขานะคะ ตั้งแต่วันที่เขาแรกเจอคุณจนถึงทุกวันนี้ เป็นอย่างไรบ้าง เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น หรือเท่าเดิม หรือลดลง คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี เป็นคนที่รักความเรียบง่าย ความสงบในชีวิต ดูแลตัวเองได้ดี อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินอะไรก็กิน อยากนอนก็นอน อยากเที่ยวก็เที่ยว ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น ในความหมายไม่อยากคิดเรื่อง toxic เรื่องกังวลใจ เรื่องซีเรียส เอาตรงหน้าเนี้ย ตรงหน้าเนี้ย อยู่ทุกวันเนี้ย มันมีความสุขดีนะ อาจจะเป็นคนพูดจาชัดเจนนะ เวลาใครเข้ามาเยอะๆ คุณอาจจะบอก ฉันต้องการเวลาส่วนตัวค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นคนที่ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองมากมาย พูดคุยได้ แต่ก็จะมีขอบเขตว่าคุณจะให้ในแต่ละคนได้แค่ไหน ไม่ใช่ว่าจะมานั่งสุมหัวกันทุกวี่ทุกวันขนาดนั้นน่ะ ไม่ใช่ แล้วก็มีความสุขมากเวลาอยู่กับตัวเองอ่ะ คือคล้ายๆกับว่าวันไหนอ่ะที่ไม่ได้ออกไปไหนอ่ะ ก็จะอยู่บ้านอย่างมีความสุข หาอะไรทำ แล้วก็ทำได้ทั้งวัน แล้วก็มีสมาธิ เพลิดเพลินมากๆเลย ไม่ได้แคร์เลยกับการไม่ได้ไปเที่ยว หรือใครจะไปไหน ทำอะไรก็เชิญเถอะ แต่ฉันชอบที่จะอยู่คนเดียว แค่ปิดประตู ห้องห้องนี้คือวิมานของฉันแล้ว มันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น และถ้าคุณเบื่อคุณก็แค่นอน คุณหิวคุณก็แค่กินแค่นั้นน่ะ แล้วก็ชอบพูดกับตัวเองในใจ หรือหาคำตอบบางอย่างในใจอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โปรเทคคุ้มครองนะ เพราะคำตอบที่ได้อะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณข้องใจ หรือมันเป็นคำถามที่อยู่ในใจอ่ะ คุณจะได้คำตอบออกมา เหมือนกับมีเสียงกระซิบภายในว่า มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ ลองดูสิ มันต้องเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ ซึ่งแต่ก่อนตอนนั้นน่ะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นแบบ เออ ใจร้อน เวลารู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะตัดสินใจเลย ฉันเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ได้รอประวิงเวลา แต่พอเข้าวงการไพ่เท่านั้นแหละ จะมีความรู้สึกว่า ปรึกษาไพ่ไหม หรือใจเย็นลงหน่อยไหม หรือนั่งสมาธิถามในจิต หรือนั่งเฉยๆอะไรแบบนั้นน่ะ คุณก็จะได้คำตอบ บางคนชอบในเรื่องราวของการ manifest หรือการถามตอบกับเสียงกระซิบภายในอ่ะ แล้วมันก็เกิดขึ้นมาโดยตลอด ทำให้ตัวคุณน่ะ ไม่ได้มายเลย กะว่า ใครจะอยู่ในชีวิตหรือใครจะไป เพราะคุณเคยเฝ้าหวังหรือว่ารอคอยและในเรื่องราวของความรักคอยคนบางคน คอยในสิ่งที่มันอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยอะแต่ก็ไม่ยอมถอนตัวออกมา แต่พอตอนเนี้ยเริ่มปล่อยวางกับชีวิตเป็นแบบเอออะไรจะเกิดก็ช่างมันเถอะ แต่ฉันก็อยู่ของฉันแบบเนี้ยได้ มันก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะ จะไปลนหาเรื่องหาราวให้ทำไมให้มันวุ่นวาย เออ ขยันเท่านั้นแหละคือคำตอบ คืออนาคตของเราเงิน เงินคือสิ่งสำคัญ ถ้าไม่มีเงินอันเนี้ยน่าเครียดน่ากังวลใจ มีแรงเท่าไหร่ทำให้เต็มที่ เพราะอีกหน่อยถ้าไม่มีแรงแล้วจะไปหาได้จากที่ไหนอะเงิน ก็เลยทำให้ทุกวันเนี้ย คุณก็รู้สึกแบบเฮ้ยเวลามันจำกัดแล้วแหละ ในเรื่องราวของสังขารเราหรือการหาเงิน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ในเรื่องความรักช่างมันเถอะ ถ้ามีความรักแล้วไม่มีกิน มันก็ไม่ balance นะ มันทำให้ตัวคุณอะเริ่มกลับมาโฟกัสกับตัวเองเยอะขึ้น จากแต่ก่อนเนี้ยก็โฟกัสในระดับหนึ่งอะ แต่ใส่ใจคนอื่นเยอะกว่า ใส่ใจความรู้สึกคนอื่น คนนี้คิดยังไงกับฉัน คนนั้นคิดยังไงกับฉัน ฉันจะต้องทำตัวแบบไหนนะ จะเป็นที่พึงพอใจหรือไม่ถูกใครนินทา ตอนเนี้ยเชิญเลย ใครจะนินทา ใครจะทำอะไร เอาให้เต็มที่ ถึงถ้าคุณรู้ คุณก็ไม่ได้ทำอะไรกับเขา เพราะคุณมองว่าใคร ใครก็มีสิทธิ์คิด จะคิดยังไงก็แล้วแต่เขา แต่เรารู้ตัวเราเองได้ดีว่าเราเป็นคนเก่ง และเราก็เป็นคนฉลาด ด้วยไพ่ The Magician คุณวางใจได้ดี เพราะคุณได้เซนส์สัมผัสที่ดีด้วยไพ่หมายเลขหนึ่ง คุณอย่างรู้ในเรื่องราวของจิตใจคนได้ค่อนข้างมาก มองออกแหละว่าคนคนนี้นะ คุยกับฉันตอนเนี้ย ในใจเขาคิดอะไร คนคนนี้นะ คุยกับฉันเนี่ย ต้องการมายืมเงินแน่ๆเลย หรือคนคนนี้เขาอะน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งอะในใจ มี นี่คือข้อดีของการอยู่กับตัวเอง มันทำให้เรามีพลังงานในเรื่องราวของจิตสัมผัสหรือพลังจิตที่ค่อนข้างมาก ครั้งแรกที่เขาเจอคุณเขารู้สึกแบบประทับใจ คือโคตรงงอะไพ่ใบเนี้ยคือ Six of Wands เนี่ย รู้สึกประทับใจนะ เพราะคุณดูเป็นคนเก่งในสายตาของเขาอะดูมีบุคลิกอะไรหลายอย่างที่ทำให้เขาอะอยากพูดอยากคุยกับคุณ ในขณะที่ตัวเขาเป็นคนที่เย่อหยิ่งเหลือเกินกับในเรื่องราวของการวางตัวหรือการพูดคุยกับใครอะเขาไม่ค่อยที่จะสุงสิงกับใครเยอะๆ แล้วก็ออกแนวเป็นแบบอย่านะ ถ้าฉันไม่ได้อยากคุยด้วยก็อยู่ห่างๆ เพราะฉันก็ไม่ชอบสุงสิงกับใครไว้ตัว แต่เป็นคนที่ขี้งกนะ ในความรู้สึกคือขี้งก มันก็ไม่เชิงว่างกเงิน แต่งกกับความรู้สึกของตัวเอง ฉันจะไม่ได้ส่งอาการความรู้สึกอะไรพิเศษให้กับใคร ฉันจะไม่เอาตัวฉันเองอินกับเรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะต้องเอากลับมาคิด เอากลับมาประมวลต่อ เหมือนกับเสมือนเป็นชีวิตของเราอย่างเงี้ย เพื่ออะไร แต่ก่อนเขาอาจจะเป็นตรงกันข้ามแบบนี้นะ คือเรื่องอะไรก็กลับมาคิดหมด คุยกับคนไหนก็จะไปอินกับเขา จนบางครั้งเนี่ยมันเกิดในเรื่องราวของความ toxic กับชีวิต ทั้งๆที่ชีวิตของตัวเองไม่ได้มีปัญหา แต่พอไปได้ยินไปรับฟัง ทำให้ตัวเอง อินไปกับเขาด้วย โดยเฉพาะในเรื่องราวของความทุกข์ เขาเป็นคนที่ไม่ได้ยุ่งยากเลย ใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำงาน เก็บเงิน พักผ่อน แล้วก็คิดดีคิดบวกเสมอ มองการไกลไปมากๆ อนาคตของเขามีแต่เรื่องงาน เรื่องความ รับผิดชอบ เขาคุยกับคุณครั้งแรก หรือเขาเจอกับคุณครั้งแรกก็ได้นะ เขามองว่า เฮ้ย สนใจคุณจังเลยอะ มีความรู้สึกอยากรู้จักเพิ่มขึ้น แต่เขาก็จะวางท่าของเขาเป็นแบบ อาจจะเอาเรื่องอื่นเข้ามาคุยกันหน้าไว้ ทั้งๆที่ในใจอะอยากเรียนรู้คุณ แล้วเขาก็ ปิ๊งอะ แรกเจออะ ในตอนนั้นอะตัวเขาน่าจะ ไม่ได้มีใครอะ แต่พอเจอคุณเนี่ยมันเกิดไพ่แบบนี้เลยนะ เนี่ยในตัวของเขาเนี่ยเก้าถ้วยคือเป็นโสดเป็นม่ายมาแล้วก็ได้ หรือไม่ได้มีใคร พอเจอคุณ The Lover เลยจ้ะ The Lover มาตั้งแต่หัววันเลย ถูกใจถูกชะตาชอบ มันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหม แต่มันก็เป็นไปแล้วแหละ เพราะคนคนนี้เขาห่างเหินจากการมีความรักมาพอสมควร แล้วก็เป็นคนที่ชอบคนยาก จนทุกวันนี้เขายังไม่รู้เลยว่าทำไมเขาจะต้องไปรู้สึกประทับใจคุณตั้งแต่แรกเจอ แต่ด้วย ของเงี้ยมันพูดยากนะ ถ้ามันรู้สึกเซนส์มันพาไป มันก็ทำให้รู้สึกแบบนั้น เขามองว่าคุณเหมือนกับคนที่เขาเคยรู้จักอะไรมาในชีวิตน่ะ ในหลายๆอย่าง ทั้งหน้าตาคำพูด ทรงผม ขนตา การแต่งกาย เสียง เนี่ย มันเกิดขึ้นมาเยอะมากๆเลย เขาก็เป็นแบบ เกิดการที่แบบตะลึงพรึงเพริดไปสักแป๊บหนึ่งอะ แต่ก็พยายามดึงตัวเองกลับมา อืม เราเป็นบ้าอะไรไปวะ หรือ เราแค่ เหมือนกับอารมณ์คลั่งไคล้ดาราเหรอ ไม่ใช่ดิ เขาไม่ใช่ดารา เขาไม่ใช่ เฮ้ หรือตอนนั้นเราหน้ามืด เรากำลังรู้สึกอะไรผิดๆไปหรือเปล่า ก็มาทบทวนกับตัวเอง แต่เท่าที่เห็นอะไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกผิดเลย ว่าตัวเองอะรู้สึกแบบนั้นจริงๆ เพราะด้วยเซนส์ของเขาอะกับเนี่ยไพ่เดอะมูน แล้วก็ไพ่ Chariot ไพ่แปดไม้ นั่นแสดงว่า พอได้พูดได้คุยได้เห็นตัวจริงกัน ไม่ว่าจะผ่าน เอ่อวิดีโอคอลหรืออะไรใดๆอ่ะ เขามองว่า มันเกิดแรงดึงดูดบางอย่างด้วยไพ่เดอะมูนน่ะ คุณมีเสน่ห์ ที่ลึกลับมากๆ จนทำให้เขาอะ ไม่สามารถถอนตัวจากความรู้สึกนี้ได้ เป็นแบบนั้นเลย ชอบมากๆ ชอบแล้วก็คิดหา วิธีจะทำยังไงให้ได้คุยกับคุณอีกเยอะๆ แบบนั้น และทีนี้ไปดูตอนนี้บ้าง เป็นยังไง นี่คือความรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรก ก็ชอบแล้วอะ และมาถึงทุกวันนี้ลดลงหรือเพิ่มขึ้น ก็ยังชอบเยอะ แต่มันมีความเครียดปะปนทำไมอะ เครียด อ๋อ เขาชอบคุณเยอะ แล้วเขาก็มองว่า เฮ้ย เราคุยกันไปในทิศทางที่ดีเหมือนกันอ่ะ คุณคุยอะไรมาเขาก็คุยกลับ แล้วมันก็สนุกสนาน มันก็เฮฮากันอ่ะ แต่ในใจของเขาอ่ะ บางครั้งมันเกิดคำถามขึ้นว่า มันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดเหรอ มันแค่นี้เหรอ มันจะไปต่อได้ไหม อันนี้ถามตัวเองเหรอ เพราะตัวของเขาเป็นคนที่เฉื่อยช้า แล้วก็ ตัดสินใจนานมากนะ รู้สึกเยอะ แต่การตัดสินใจอ่ะ มันจะต้องผ่านความคิดหลายอย่าง ถ้าคุณไม่สำคัญขนาดนั้นอ่ะ มันก็คงจะไม่เครียดหรอก เขาเครียดดิ เพราะหนึ่ง เรายังเรียนรู้กันไม่เยอะ สอง แล้วคุณเป็นคนยังไง สาม แล้วเขาอ่ะ ทำไมถึงได้รู้สึกกับคุณได้รวดเร็วขณะที่ยังไม่ได้คบกันเลย แล้วทุกวันนี้มันก็ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้น มัน ใช่เหรอ มันคือความรู้สึกที่เรียวแล้วเหรอ มันมีอะไรผิดพลาดไหม ไม่ผิดพลาดหรอก เพราะอะไร เพราะด้วยไพ่สี่ไม้แล้วก็ไพ่เอ่อ Two of Cups เนี่ยบ่งบอกถึงพลังงานการเป็นคู่ โซเมท อย่างนั้นก็ได้ หรือเป็น Soul Connection มันคือไพ่สองใบ ซึ่ง มันบ่งบอกว่า คุณและเขาเคยเป็นอะไรกันมาก่อนเนี่ย ไม่รู้อะภพชาติไหนอันตรงนี้ แต่ตอนนี้ได้กลับมาเจอกันอีก ในวันเวลาที่อาจจะ ยังไม่ใช่ว่าจะได้ลงตัวกันง่ายๆ คนที่ใช่แต่วันเวลายังไม่ใช่ ในเวลาที่ยังไม่ใช่ แต่คุณก็รู้สึกคล้ายๆแบบเขาอะ ครั้งแรกเหมือนกับคุณอะ ทีนี้ไปฝั่งคุณนะ คุณรู้สึก เนี่ยเดี๋ยวคุณจะต้องได้คุยอะไรกับใครสักคนหนึ่ง หรือจะต้องได้เจอใครสักคนหนึ่งอะ ซึ่งมันทำให้คุณอะสัมผัสได้ว่าคนคนนี้ เป็นคนที่อยู่ในความฝันหรือเสียงเสียงนั้นน่ะ มันปรากฏขึ้นในหัวฉันมาโดยตลอด แล้วคุณก็ได้เจอเขา พอได้เจอปุ๊บ คุณก็มองว่า อืม ก็คงจะไม่ใช่อีกตามเคย เพราะอันนี้อาจจะเป็นจินตนาการกว้างไกลของเราก็ได้ เฮ้ย แต่ยิ่งคุยทำไมมันยิ่งรู้สึกผูกพัน เขาเคยเป็นเพื่อนเราตอนสมัยเด็กหรือเปล่า แล้วเติบโตมาหน้าตาเขาเปลี่ยนไป <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันผูกพันกันแปลกๆอ่ะ เออ คุณก็ทีนี้อินไปถึงเรื่องสิบดาบแล้วเจ เอ้ยแต่มันไม่เหมือนกับคราวก่อนนะ ในเรื่องราวของการจบของเราอะแต่ก่อนเนี้ยเราก็มีความสัมพันธ์ ที่มันก็รู้สึกถูกใจแต่มันไม่ได้เกิดความ ผูกพันขนาดนั้นอะตั้งแต่แรกเจอแล้วมันก็จบแล้วมันก็ ไม่ได้รู้สึกแล้วอะแต่อันเนี้ย มันยังไม่ได้ทำอะไรแต่ทำไมมันรู้สึกเยอะ มันเวอร์ไปเปล่า มันไม่เวอร์หรอก เพราะด้วยพลังงานของ King of Cup นั่นแสดงว่าพลังงานของเขาอะ ส่งมอบมาที่คุณ คุณรับรู้ได้ ทำไมถึงรับรู้ได้ ก็เพราะคุณดูสิ ในสำรับเนี้ยมี เจ็ดสิบเก้า ใบนะ โดยปกติจะมีแค่ เจ็ดสิบแปด The Lover เนี่ยมันขึ้นมาสองรอบ นั่นแสดงว่าเคยเป็นคนรักกันมาก่อน เคยสัญญิงสัญญากันไว้ แต่อาจที่จะ ไม่ได้ไปถึงขั้นนั้น ได้แค่รักกันเฉยๆ ก็คือภารกิจที่จะต้องมาสานต่อกันอีกในชาตินี้ ที่จะต้องมาสวมแหวนให้แก่กันและกัน นางฟ้าก็อาจจะเป็นองค์เดิม แต่คนละปางก็ได้นะ <laughs> คนละเวอร์ชัน แต่ดูแล้วก็หน้าเหมือนเดิม อืม นางฟ้าเป็นอมตะ น่าจะไม่เปลี่ยนเลย แล้วก็สาวแบบนั้น เนี่ย คุณก็มองว่า เฮ้ย ไม่เชื่อมันก็ต้องเชื่อนะ มันน่าจะเป็นไปได้ ครั้งนี้เราคงจะไม่ผิดหวังอีกแน่ มันคงจะต้องมีอะไรสมหวังบ้างแน่ในชีวิตครั้งเนี้ย เออ แต่ดูแล้วเขาก็คงจะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แรกๆเขาก็คงจะเข้ามาอย่างนั้นแหละ อยากรู้จัก ทำเป็นพูดคุย แต่เดี๋ยวพอนานไปมันก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็เหมือนกับที่ผ่านๆมาแล้วก็หายไปแบบไม่มีวี่แวว แต่ครั้งเนี้ยบอกได้เลยว่าไม่เหมือน เพราะมันเกิดไพ่สิบไม้ ไพ่สิบไม้ก็คือความรู้สึกของเขาอะ ต่อให้เขาจะเป็นคนที่หน้าตาดียังไงอะ ใครมาหยิบยื่นอะไรให้อะ เขาก็ไม่เอานะ เขาจะเอาแต่สิ่งที่เขาต้องการเนี่ย แล้วเขาก็รู้ด้วยว่า สิ่งที่คุณหยิบยื่นให้อะ มันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าครั้งนี้เขาไม่รับจากคุณหรือไม่ทำอะไรจากคุณ เขาจะไม่ได้กินน้ำ เขาจะไม่ได้กินน้ำนี้อีก มีแต่ข้างหน้านั่นน่ะ ที่เขาไม่กินแล้วนั่นน่ะ เอาเปล่า เพราะด้วยตัวของคุณน่ะ เป็นคนที่ชัดเจน ตรงๆนะ รู้สึกยังไงก็เป็นแบบนั้นน่ะ แล้วก็ไม่ได้ต้องการทำตัวเองให้ใครมารัก ยิ่งเกิดในเรื่องราวของแบบ แรงดึงดูดที่มหาศาลขนาดนั้น ทำให้เขาอะเริ่มคิดว่า ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เขาได้เจอตัวจริงแล้ว เขาได้เจอตัวแม่ตัวเป้งแล้ว The Empress เนี่ย คุณจะต้องเป็นคนในอนาคตของเขาให้ได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่าสุดๆอ่ะ คนคนนี้ไม่เคยอินกับในเรื่องราวความรักมาเนิ่นนานแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สัมผัสได้นั่นก็คือว่า แต่ก่อนอ่ะ เขารู้สึก กับคุณตั้งแต่แรกเจอ จนทุกวันนี้มันยิ่งรู้สึกเพิ่มมากขึ้นทวีคูณ มันไม่ใช่ลดน้อยลงอ่ะ และยังไง ไพ่แนะนำว่าไง ไพ่ก็บอกว่าก็ดีแล้วไงอ่ะเขามีความรู้สึกที่มั่นคง แล้วก็ไพ่ Judgment การรอคอยถึงจุดสิ้นสุดแล้ว คนคนนี้แหละที่จะได้ใช้ชีวิตกับคุณน่ะ แต่ตอนนี้ตัวของเขาอ่ะ เป็นคนที่หวาดระแวงเยอะ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอ่ะ ในความสัมพันธ์อ่ะ อยากเริ่มต้นแล้วอ่ะ จะหาทางยังไง ตีกันในหัว แล้วก็ยังมีความมั่นคงอยู่นั่นแหละ ว่ายังรักคุณ แล้วก็ต้องการเริ่มต้นกับคุณ บางครั้งก็คิดตีกันไปตีกันมาในเรื่องราวของความเหมาะสมบ้าง การเริ่มต้นไม่รู้จะเริ่มจากมุมไหนก่อน แต่ไพ่ก็ขี้เกียจฟังอะนะ ในเรื่องราวในจิตใจของเขา ไพ่บอกยังไงเขาก็ทำ เขาจะทำให้สำเร็จด้วย ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่อาจจะช้านิดนึงนะ ช้าแต่ยังไงได้คบกันอย่างแน่นอน เพราะความรู้สึกของเขาอะ เขาบ่งบอกได้ว่าในอดีตอะ เขาอะยอมรับว่าเขาอะเคยผิดหวัง เคยเสียใจ เดินออกจากสิ่งไม่ใช่ แล้วตอนนั้นก็ยังไม่รู้เลยว่าเป้าหมายอะ ที่เขาจะได้เจอเนี่ย จะเป็นใครยังไง ขอเพียงแต่ให้ชีวิตของเขาอะ มันได้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆมั่งเหอะ ในเรื่องของการงานบ้าง การเงินบ้าง แต่พอเขามาเจอคุณเท่านั้นแหละ ไพ่นี่นะบอกว่า The Star เป็นความรักที่เขาคาดหวัง การรอคอยถึงจุดสิ้นสุด The World แล้วก็ Judgment เมื่อกี้เป็นไพ่เมเจอร์หลักด้วยนะ แล้วก็สิบเหรียญ Temperance อย่างเงี้ย บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย การได้อยู่ไปเป็นคู่ครองกัน ได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุข คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา ไพ่ The World หรือความรักความสัมพันธ์เนี้ยถูกอบอุ้มด้วยจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มันถึงเวลาแล้วกับคนที่ใช่ ในเวลาที่เกือบใช่แล้ว เพราะอะไร เพราะด้วยตอนนี้ตัวเขาเนี่ย อาจจะต้องมีการปรับ balance อีกสักนิดหนึ่ง อาจจะตื่นรู้แบบสโหลสเหล ตื่นรู้แบบงงๆ ยังไม่ได้ชัดเจนอีก อีกพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวจะเกิดความชัดเจน อาจจะเป็นในเดือนตุลา หรือว่านับจากนี้ไปอีกสามเดือน นับจากนี้ไปอีกสามเดือนนี่เดือนอะไร กุมภา พฤษภา แล้วพอถึงเดือนสิบเอ็ดเนี่ย เนี่ยมันก็จะเกิดในเรื่องราวของเอกสารความชัดเจนเลยนะ บางคนก็ได้จดทะเบียนกันเลยก็ได้ หรือบางคนก็จะได้ทำงานร่วมกัน ทำธุรกิจร่วมกัน แล้วก็ดำเนินหน้าในความสัมพันธ์ประกอบกันไปแบบนั้น ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นนั่นก็คือการตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นในการทำชีวิตของตัวเองให้มีคุณค่ามากๆ โดยเฉพาะเรื่องเงิน เขาขาดคุณไม่ได้ นี่คือตัวคุณ เขาพร้อมจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ จากคนที่เย่อหยิ่งทะนงตัวเอง ไม่เคยที่จะทำอะไรก้มหัวให้ใคร แต่ด้วยพลังงานแรงดึงดูดจากคนรักเนี่ยแหละ คนรักเก่าจากอดีตชาติ ที่มีความผูกพันกันมากๆอ่ะ มันก็เลยทำให้เกิดในเรื่องราวของความรักที่มัน เอ่อล้นแล้วอ่ะเนี่ยเนี่ยก็คือน้ำมันเอ่อล้นขึ้นมาแล้วอ่ะจากเขาเนี่ยเอ่อจะเหมือนกับคนโดนของอะนะแต่จริงๆไม่ได้โดนของหรอกแต่โดนใจมากๆเขาอยากอยู่กับคุณนานแค่ไหนอ่ะดูดิสิบถ้วยอย่างเงี้ยเดทอย่างเงี้ยก็อยู่ไปยันเนี่ยคล้ายๆกับเรื่องไททานิกอ่ะก็ไปนึกภาพเอาอยู่กันไปยันแก่ยันเฒ่ายันจากกันไปในอนาคตอย่าเพิ่งไปคิดขนาดนั้นเอาให้ได้ใช้ความสุขกันก่อนเขาจะหยุดอยู่ที่คุณแค่เพียงคนเดียวไม่มีคนอื่นแล้วนั่นโดยสรุปนะคะครั้งแรกที่เขาเจอคุณอ่ะเขารู้สึกถูกใจอารมณ์แบบช็อตฟีลไปแป๊บนึงฮะคุ้นจังเลยอ่ะแล้วก็มันถูกชะตากันตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะแล้วก็รู้สึกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคนคนนี้มีความมั่นคงนะคือรู้สึกแล้วก็ไม่ได้ว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆแต่ถ้าไม่รู้สึกต่อให้อยู่ใกล้ๆอ่ะก็ไม่รู้สึกเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจว่าอยู่ห่างไกลไม่ค่อยได้ทำงานในความสัมพันธ์หรือยังไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์เขาจะเปลี่ยนความรู้สึกไม่ยิ่งเราอ่ะเป็นหลักอย่างเงี้ยคล้ายๆ The Empress เมื่อกี้อยู่เฉยๆนะอยู่ในพื้นที่ของเราเป็นตัวของตัวเราเองเนี่ยมันจะเป็นแรงดึงดูดที่ดีที่สุดเพราะถ้าเราอยากรู้ว่าเขารักเราไหมเราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครถ้าเราดีพออยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่ดีแก้ไขมันก็เป็นข้อดีสำหรับเราและเราจะได้เห็นการกระทำของเขาว่าเขาอะเห็นเราสำคัญหรือเปล่าเขาจะเป็นฝ่ายทำให้กับเราดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขามีตัวอะไรบ้าง M มาเลเซีย D Dog United O Auckland นะคะ E England K Kingdom F France L London C China R รัสเซีย S สิงคโปร์ H ฮ่องกง V Voice Q คิว เท็น นะคะ P Poland J Japan แล้วก็เอาไพ่อันนี้มาดูนะคะไพ่พันตาไพ่พันตาก็จะบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันยังไงนี่ไงก่อนหน้านั้นทั้งคู่เจอความรักที่ไม่ดีมาความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้เดินหน้าต่อเป็นครอบครัวเลยนะสมบูรณ์สมหวังเห็นไหม Justice จดทะเบียนแต่งงานเป็นครอบครัวอย่างที่บอกเลยก็คือหลังจากนี้ไปอีกสามเดือนมันจะเกิดในเรื่องราวของความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เดือนสิบเอ็ดใช่ไหม Justice น่ะมันก็จะเกิดในเรื่องราวของการเซ็นสัญญาเอกสารหรือการได้ลงเอยซึ่งกันและกันเอาไพ่เทพคติเออเทพนาคามาดูนะคะให้คำแนะนำหน่อยเทพนาคา เอามาแนะนำว่าใช่เรื่องเนี้ยคือเรื่องจริงนะ เขารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ นี่ไงไพ่หกไม้คุณและเขาเป็นเนื้อคู่กัน เนื้อคู่ที่มาเจอกันในภพชาตินี้อีก อืม เคยเจอความรักที่ไม่ดี เพราะยังไม่ใช่คู่ และเขาเป็นคนที่คลั่งรักคุณเยอะๆเลย เขามีความรักที่ดีให้กับคุณ รักแรกพบเนี่ย หนึ่ง หนึ่งถ้วยเนี่ย Knight of Cup เนี่ย อืม แล้วก็รู้สึกเรื่อยๆ เยอะๆ มากขึ้น มากขึ้น เขาไม่เคยสนใจใคร เขาไม่เคยสนใจอดีต อดีตจบแล้ว เขาสนใจแต่ปัจจุบัน ปัจจุบันเท่านั้น เขาคิดมากเรื่องของคุณ เพราะเขาอยากได้คุณไปเป็นครอบครัวกับเขานั่นเอง ซึ่งทิศทางมันก็ออกมาตรงกันนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ ดูโฆษณา ก็ได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้ว ก็คือการได้ทำบุญร่วมกันใส่บาตรทุกวันพระเนี่ย เวลานั้นแพนไปโพสต์ในชุมชนก็เข้าไปอนุโมทนาสาธุกันได้นะคะ แล้วก็ใต้คลิปเนี้ยก็เป็นตะกร้าซื้อสินค้าแพนก็นำมาหัก แล้วก็ไปทำบุญ สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัวพระแม่รัศมีเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless อืม แล้วก็คลิปหนึ่งนาทีสามนาทีฝากไปดูด้วยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะ เออ แล้วก็ไพ่กับหนังสือเนี่ยตอนนี้จัดโปรพิเศษ ไพ่ก็เดิมเนี่ยสองร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ หนังสือเดิมสองร้อยห้าสิบ ก็จะเหลือสองร้อย ไพ่จากหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะเหลือหนึ่งร้อย เหลืออยู่อีกประมาณแปดชุดก็จะหมดแล้ว รวมทั้งสิ้น สามร้อยบาท ค่าส่งห้าสิบบาท เป็นสามร้อยห้าสิบ จากเดิมอะ ตัวราคารวมค่าส่งก็สี่ร้อยห้าสิบ ได้ลดไปหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีแผ่นทองพระแม่รัศมี แล้วก็ปลาพิฆเนศ แผ่นก็ใช้อยู่ ใช้และดีนะคะ งานเข้า เงินเข้า ในหลายๆเรื่องอะประสบความสำเร็จดี ก็จากหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ต่อแผ่นก็จะเหลือ หนึ่งร้อยบาท ค่าส่งห้าสิบบาท จะสั่งกี่แผ่นก็เสียค่าส่งแค่ครั้งเดียว จะสั่งพร้อมไพ่เลยก็ได้ หรือหนังสือนะคะ ค่าส่งก็แค่ครั้งเดียว อันนี้ก็ใกล้หมดแล้วเช่นกัน จัดโปรพิเศษให้ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ ที่มารับชมแล้วก็รับฟัง หวังใจว่าจะดูกันไปแบบนี้นานๆนะ ย้ำคลิปเก่าดูได้ ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless จะเลือกแบบยอดนิยมก็ได้ หรือเก่าล่าสุดก็ได้ เก่าล่าสุด เก่าที่สุด เออ ซึ่งหลายคนไปดูมาก็ยังคงแม่นอยู่ ก็มันไม่ได้หมดอายุ มันไม่ได้หมายความว่าคลิปใหม่ก็คืออัปเดต คลิปเก่าก็คือหมดอายุ ไม่เกี่ยว ดูได้หมดเลย มีประมาณ ห้าพัน กว่าวิดีโอแล้วอะ ว่างๆก็ไปดูกันนะคะ มันก็มีอะไรหลายอย่าง ในคำแนะนำจากไพ่บ้าง หรือเป็นหนทางให้เราได้ เอ่อ เห็นอะไรได้มากขึ้น แล้วก็สมัครเรียนได้กับครูโบนะคะ รุ่นที่ สิบแปด ก็จะมีในคลิปช็อตวิดีโอ แล้วก็ในชุมชนไปดูรายละเอียดดีมากค่ะ แพนไปเรียนมาแล้ว สอง รอบ ในแต่ละรอบการเรียนก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะแพนเรียนในระดับจิตวิญญาณเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย